หมู ปากน้ำกดพ่อมดจากสกอตแลนด์ ส่วน เอฟวัน ดับไอ้ก้านยาวจากเบลเยียม สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Scottish Open 2025 รอบ 32 คน ณ เมียโดว์แบงค์ สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ แชมป์เก่าปี 2024 เหลยเพ่ยฟาน เอาชนะอู่อี้เจ๋อ 9-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 139 แต้ม สู้สื่อ แชมป์รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4,300,000 บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล 40,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,720,000 บาท รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 215,000 บาท รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน ผลแข่งประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2568 รอบ 32 คน ใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม อูอี้เจ๋อ ชนะ หลันยู่หาว 4-0 เฟรม หยวนซื่อจุน ชนะแชมป์เก่า เหลยเพ่ยฟาน 4-3 เฟรม มาร์คเซลบี้ ชนะฮอสเซน วาฟาอี 4-0 เฟรม แซคชัวตี้ ชนะ เอเลียตสเลเซอร์ 4-1 เฟรม แมทธิวเซล ชนะเหอกัวเฉียง 4-0 เฟรม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ชนะจอห์นฮิกกินส์ 4-0 เฟรม สภาพเกม หมู ปากน้ำคุมเกมอยู่หมัด พ่อมดจากสกอตแลนด์ร่ายมนต์ไม่ออก แทงไม่ได้ดังใจ เกมสุดท้าย หมู ปากน้ำแทงเบรก 100 แต้ม century break ครั้งที่ 173 ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบคู่ปรับเก่า มาร์คเซลบี้ หมู ปากน้ำให้สัมภาษณ์หลังจบเกม การเอาชนะจอห์นในสกอตแลนด์ไม่ใช่เรื่องง่าย นี่เป็นการแข่งขันในบ้านเกิดของเขา และมีแฟนๆ มาให้กำลังใจเขามากมาย ผมประหลาดใจที่เอาชนะจอห์นได้ 4-0 เฟรม แต่ผมก็มีความสุขมาก ผมคิดว่าวันนี้ผมเล่นได้ค่อนข้างดี จางอันตาชนะแมทธิวสตีเวนส์ 4-0 เฟรม มาร์คอาเลนชนะหวังยูเฉิน 4-0 เฟรม คริสเวคลินชนะแอนโทนีแม็กกิล 4-0 เฟรม ชางบิงยูชนะซื่อเจียหุย 4-1 เฟรม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ชนะเบนเมอร์เทนส์ 4-2 เฟรม โจโอคอนเนอร์ชนะเจ้าสิ้นถง 4-2 เฟรม โดยในเกมที่ 1 เจ้าสิ้นถงแทงเบรก 146 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 188 และขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดของรายการ เจียงจุนชนะเดวิด กิลเบิร์ต 4-3 เฟรม โจยูหลง ชนะเซียวกัวตง 4-2 เฟรม ไคเรนวิลสัน ชนะผังจุนสือ 4-1 เฟรม สจวตบิงแฮม ชนะชอนเมอร์ฟี่ 4-1 เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คนรับเงินรางวัล 9,000 ปอนด์หรือประมาณ 387,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คนรับเงินรางวัล 5,400 ปอนด์หรือประมาณ 232,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 146 แต้ม เจ้าสิ้นถงในนัดที่แพ้โจโอคอนเนอร์ 4-2 เฟรม รอบ 32 คน ตั้งแต่รอบ 64 จัดแบ่งสายการแข่งขันออกเป็น 2 สาย สายบนรอบ 16 คน หยวนซื่อจุ้นพบกับคริสเวคลิน สจวตบิงแฮมพบกับโจยั่วหลง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบกับเจียงจุ้น อูอี้เจ๋อพบกับแมทธิวเซล สายล่างรอบ 16 คน ไคเรนวิลสันพบกับชางบิงยู มาร์คเซลบี้พบกับหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham มาร์คอาเลนพบกับจางอันตา แซคชัวตี้พบกับโจโอคอนเนอร์ โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Scottish Open 2025 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคม 2568 ณ เมียโดว์แบงค์ สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ ไฮไลท์รอบ 16 คน วันที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 2 ทุ่ม มาร์คเซลบี้พบกับหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 14 ครั้ง มาร์คเซลบี้ชนะ 11 ครั้ง หมู ปากน้ำชนะ 3 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Scottish Open 2024 รอบ 32 คน หมู ปากน้ำชนะ 4-2 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์คเซลบี้ลงแข่ง 40 นัด ชนะ 32 แพ้ 8 ครั้ง หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ลงแข่ง 28 นัด ชนะ 16 แพ้ 9 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา มาร์คเซลบี้มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปี แต่เหมือนกับว่าหมู ปากน้ำระยะหลังมานี้จะถูกโฉลกกับรายการนี้ มักจะเข้ารอบลึกๆ ได้ยิงนัดล่าสุด เพิ่งจะเอาชนะพ่อมดจากสกอตแลนด์จอห์นฮิกกินส์แบบขาดลอย ยิ่งเพิ่มแรงกำลังใจขึ้นไปอีก ถ้ารักษาฟอร์มการแทงแบบนั้นได้ การเจอกับมาร์คเซลบี้ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเอาชนะ เวลา2ทุ่ม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบกับเจียงจุ้น ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 1 ครั้ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เป็นฝ่ายชนะ ล่าสุดเจอกันในรายการซีอานกรังปรี 2025 รอบ 64 คน เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ชนะ 5-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ลงแข่ง 30 นัด ชนะ 17 แพ้ 11 เสมอ 2 ครั้ง เจียงจุ้นลงแข่ง 22 นัด ชนะ 11 แพ้ 10 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปี เอฟวัน มีความละเมียดละไมในการแทงมากขึ้น แทงเน้นผลมากขึ้น นัดนี้จะเป็นอีกนัดหนึ่งที่หวานเจี๊ยบ หรือ FC มีความเห็นต่างจากนี้ลองคอมเมนต์มาได้เลย ตบท้ายข่าวดีจากซีเกม 2025 เป็นการดวลกันเองของสองนักสอยคิวไทย โดยมิ้งค์ สระบุรี นัชชารัตน์วงศ์หฤทัย พบกับรุ่นน้องดาวรุ่งก่อนวัย 17 ปี มายสากล ปัญชยาจันน้อย มิ้งเฉือนชนะไป 3-1 เฟรม คว้าเหรียญทองประเภท 15 แดง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ